มาจากไหนกัน คนไทยคนเขมรอันนะ อันนั้นใครกับ โอเคโอเค โอเคนะ มาจากกัมพูชาใช่ไหม เรานำมา โอเคนะเรานำมานะงั้นเดี๋ยวผมขอเชิญทั้งหมดเลยนะ ไปที่กองร้อยทหารพราน1204ก่อนนะ พวกเราทำผิดนะ ครับโอเค
อืม ประทับที่กัมพูชา
ช่วยของด้วยนะ ไปไหนกัน มานี่เร็ว มามามาลงมา มาลงมามานี่มานี่มามามาเอาดูลงวางลงเข้าแถวไว้ มานี่ วางกระเป๋าลงวางกระเป๋าลงเร็วเร็ว วางลงวางลงวางลง ก็ตกลงคนเท่าไหร่อ่ะค่ามา
ถ้ามาคนละ5,000
คนละ5,000นะ อ๋อ ไปก่อนกระเป๋าขึ้นก่อน
ไม่พอเดี๋ยวไป คันนู้นด้วย
นั่งของกระบะเด้อ ร่วงเรื่องมา
ขึ้นคันหน้าด้วย